สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ตกปลาครับ ซ้อมมือครับ สาแฟนผมนะครับเนาะ มาดูลองมือนะครับ เหยื่อที่ใส่เป็นอันนี้ด้วยครับ มื้อนี้ เหยื่อที่ใช้ใส่กระดี่เหล็กเนาะครับเนาะ ได้มาจากเฟซ ลองดูนะครับ มีตัวไหม ไม้นี่ ไม้บ่เคยสูบครับ น้องเคยครับ มันตกเท็กซัสครับ แต่ว่าผม ตกอันนี้ครับ ตกกระดี่เนาะ มื้อนี้ อากาศบ่ค่อยอำนวยนะครับ อากาศไม่ค่อยอำนวย คือแดดบ่ค่อยออกเนาะ ถ้าแม่นแดดออกนี่ สิเพิ่มโอกาสในการ ใส่กระดี่ได้ปลาเร็วครับ ปลาสิเห็นเหยื่อเร็วเนาะ เหยื่อมันสิแล่นวิบวับวิบวับมา เราคอยกอนะครับ เวลากอกระดี่พยายามควบคุมกระดี่ ให้มันทำงานนะครับ มันส่ายดิดๆๆๆในมือครับ ถ้าไม้ ไม้ที่เราบ่ฮู้เนาะ ความลึกความหยัง เราต้องกอเร็วๆไปก่อนครับ อย่าปล่อยลงล่างครับ อย่าปล่อยลงลึกนะ ถ้าเราปล่อยลงลึก มันอาจจะติดไม้ครับ กอไปสูงๆก่อนครับ กอไปเร็วๆก่อน กอเร็วๆ เดี๋ยวสิพยายามให้ทุกคนเห็นเนาะ โอ้ย สร้างแอคชั่นคือว่าเราต้องกอเร็วๆ กอให้มัน ให้กระดี่มันแล่นดิดๆๆๆๆ มันส จังหวะแล่นเขา อันนี้ครับ เขาสิส่ายเนาะ พุด ปลามันคือสิงับแต่บ่ถืกครับ ฟองจวดขึ้นเลย เห็นครับ ฟองขึ้นตรงนั้น นะครับ เดี๋ยวตีเบิ่ง ตีไปเรื่อยๆ <coughs> ปึ๊บ อืม ให้มันลงหน่อยหนึ่งครับ เราก็กอเลย พยายามให้มันแล่นครับ <laughs> กอมาเรื่อยๆ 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 จะมีตัวไหม <coughs> เมื่อวานเกี่ยวข้าวครับ แดดออกคักเลย แต่มันตีเมื่อวานของแจ่มเลยครับ มื้อนี้ครึ้ม วันนี้ วันนี้ครึ้มเสย มื้อนี้ครึ้มเสยครับ ก็ไปเรื่อยๆเนาะ รอบช้าครับ รอบลอกนี่ช้า เราต้องกอเร็วๆครับ หมุนเร็วๆ เพื่อสิให้เกิดแอคชั่นครับ กระดี่เหยื่อเราสิแล่น เหยื่อกระดี่เราสิได้แล่นลิดๆๆๆมาครับ ฮืดมาเรื่อยๆ พยายามควบคุมเหยื่อให้ได้ด้วยครับ สำหรับ น้องๆมือใหม่ที่หัดตกเนาะครับเนาะ สำหรับพวกมือโปรพวกที่ชำนาญแล้วก็ เลื่อนผ่านได้นะครับเนาะ ปี๊ดปึ๊บให้เหยื่อลงปึ๊บ ปล่อยลงนั่นเนี่ย จำเลยครับ ปื๊ดมาเรื่อยๆครับ มีตัวไหม อาจสิมีโตมีใส่เนาะครับเนาะเพราะว่า สานี่บ่ได้สูบพอเทื่อครับ มันเคยให้ ให้เขาหว่านแหอยู่ครับแต่เขาบ่ได้เขาบ่ได้สูบเนาะเขาบ่ให้สูบ ไม่สูบ ปลาก็บ่เบิดดอกครับ บางตัวมันอันนี้ หลบหลีกเก่งมันก็รอดครับ นั่นปลาใหญ่ขึ้นอยู่ครับ ปลาใหญ่ขึ้นอยู่ แสดงว่ามีตัวใหญ่อยู่ครับ คอยดูเด้อ น่าจะมีแดดครับ ถ้ามีแดดของสิไคแน่ครับปลามันสิเห็นเหยื่อ ก็ดีเฮาได้ง่ายเนาะ วิบวับวิบวับวิบวับ ปื๊ดตึบ หอยคอมา พยายามควบคุมเหยื่อให้ได้ครับ ให้เหยื่อวิ่งสาย แต่แม่นไผรอบ แต่แม่นรอบรุ่นใหม่ๆมันสิพวกรอบเจ็ดรอบแปดเนาะ มันก็สิบ่ต้องก่อเร็วปานนี้ครับตัวนี้ รอบช้าครับ รอบช้าเราต้องก่อเร็วๆครับ เพื่อสิเกิดให้ให้มันเกิดแอคชั่นเนาะ มา มีบ่ มันสิแล่นดืดๆๆๆได้แปรคันเลยครับโหได้เลยเวลากระดีมันแล่นนะ มา จะปล่อยลงเลิกหลายนะครับ ปล่อยลงเลิกเดี๋ยวมันสิของใหม่ครับเสียดายเหยื่อครับ กระดีแล่นดีครับ โหในมือเลยครับ แต่เสียดายบ่บ่ค่อยมีแดดครับ เสียดายไม่ค่อยมีแดด อยากตีริมๆฝั่งครับแต่ว่า มันหกเนาะ มันหกยันมันเกี่ยวใหม่เนาะ อืม ถึงถึงยังวะนี่ถึง มางาใหม่วะ นึกว่าปลาครับ ถ้าปลามันสิจู้กอดเลยครับ มาตกปลาทานี่เนาะครับ ทาเคลียร์เขาเนาะ วันนี้บ่ค่อยมีแดดเดี๋ยวสิตากจักแดดเดียวครับ มื้อแลงก็สิเก็บเขา อันนี้แหละครับเขายุงเขา เล่าแล้วครับ หอมาเรื่อยๆ ถือขยะครับ ถูขยะถูขยะ แดดแดดเริ่มออกแล้วครับ แดดเริ่มออกเรา ก็มีโอกาสครับมันเหลื่อมเนาะ ก็เรื่อยๆนะครับเพราะหลอกหลอกเขามันหลอกสาเนาะ โดด โดดลบเลยครับวันหนึ่งตกใจป่ะ ไม่เห็นกัดเลยครับ ไม่เห็นกัดเลย ปลาก็สิตื่นครับ ต้องสำรวจเงี่ยงเบ็ดดีๆครับ ให้จัดจัดเงี่ยงเบ็ดให้มันอยู่ในทรงที่มันอันนี้ครับ อย่ามันของกับกระดีเนาะครับเนาะอย่ามันก่อกับกระดี เสียงอาจจะบ่ค่อยอันนี้นะครับ เป็นหวัดครับ ปกติก็บ่ค่อยชัดอยู่แล้วครับ เจ้ามาเจ้ามา เร็วๆเลย ปึ๊ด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  กัดครับวงหนึ่งครับ คิดว่า กัดบ่โดนครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้ กัดบ่ถือครับสงสัยกัดถือเหยื่อครับ กัดบ่ถือเหยื่อเบ็ด ฟ้องจวดเลยครับ พยายามควบคุมเหยื่อให้ได้เนาะครับเนาะ พยายามควบคุมเหยื่อให้มันให้มันแล่นสั่น มันสิฮู้ในภายคันเลยครับ ในมือเลย มันบ่ค่อยแดดครับ แต่เดี๋ยวอุ้ยโดนแล้วครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โดนแล้ว เห็นป่ะ โอ้แต้มแรกมาครับ นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ เต็มกาบครับ แต้มแรกมาแล้ว เกิดประสบความสำเร็จครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด อืม เต็มกาบเลยครับ อุ้ย หลุดพอดีเลย ขนาดบ่ค่อยแดดนะครับ แสดงว่าปลาก็ยังเห็นเหยื่อของเราอยู่ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเนาะ การตกปลาต้องมีความพยายามอดทนนะครับเนาะ อดทนในสิ่งที่ทำในสิ่งที่เรารักเนาะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับหมาย เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณที่ รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ